สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะฮะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะ อองค์แรกนี้จะเป็น พระผงรูปเหมือนนะสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่นะ องค์นี้น่าจะเป็นสายวัดระฆังนะครับอย่างเช่น หลวงปู่นาคนะครับ นี่นะ ดูเก่าดีนะ มีกระเทาะตรงนี้นะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับมีกระเทาะตรงนี้นะ เห็นมวลสารด้านในนะ นี่นะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ พระผงรูปเหมือนนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะ อันนี้น่าจะเป็นสายวัดระฆังนะครับ <coughs> องค์ต่อมานี้จะเป็น สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์ เรียกอะไรพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นเสียนโตนะ นี่นะเจ็ดชั้นเสียนโตนะ นี่เดี๋ยวกี่ชั้นเนี่ยนะ เจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นเสียนโตนะครับ นี่นะ นี่ผมดูนะ อันนี้เป็นเป็นพระนอกพิมพ์นะครับวัดเกศไชโยนะ นี่นะเจ็ดชั้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ นิยมเล่นหากันอยู่นะครับพิมพ์เจ็ดชั้นเสียนโตนะเป็นพระนอกพิมพ์นะ เหมือนกล้องไม่แจ่มนะเช็ดเช็ดหน้ากล้องเลยนะ นี่เนี่ย องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ สวยนะ นี่ครับอันนี้ต้องบังแสงหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพระเนื้อขาวจะจะท้อนแสงนะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ เจ็ดชั้นเสียนโตนะ พอดีเป็นเสียงแมวนะขึ้นหลังคานะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ เนื้อแดงนะครับ อันนี้จะออกที่วัดสันเพชรนะครับนี่นะฝากุนะ วัดสันเพชรนะครับนครปฐมนะ นี่นะมีครับผิวตรงนี้น้ำเปิดหน่อยนะยังมีคราบกุอยู่เลยนะ นี่ฮะ นี่เป็น ยันนะครับเพราะคำว่าอรหังนะครับ ใช้ปั๊มเอานะครับ <coughs> ประมาณปีสองสี่ห้าเจ็ดนะครับนี่นะถือว่าพระปีลึกนะครับ นี่นะบรรจุกุนะที่วัดสันเพชรนะ มีเนื้อแดงเนื้อดำนะ นี่คราบกุหนาๆเลยนะครับ ตรงนี้ด้านด้านหน้าตรงตรงพระพักตร์กับผิวเปิดกับตรงอกนะ นี่มีการเล่นหากันนะกันนะครับแบบนี้นะฮะ ครับอันนี้ก็จะมีหลายพิมพ์นะพิมพ์ฐานคู่อะไรนะ อ่าองค์นี้เปิดไปที่ สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับนี่นะ สมเด็จอรหังเนื้อแดงนะครับกูวัดสันเพชรนะครับ นครปฐมนะฮะประมาณปีสองสี่ห้าเจ็ดนะฮะ นี่ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระศรีวลีนะครับ นี่นะ อันนี้อันนี้ไม่ทราบที่นะฮะแต่มันคล้ายๆของวัดปราสาทเลยนะ อันนี้ก็จะมีรอยลานนะ องค์นี้นะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับนี่มีรอยลานอย่างนี้นะ ไม่หักนะครับ สองร้อยบาทนะครับพระศรีวลีนะอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับอันนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะฮะ ปีนี้จะพระของปีนี้จะผสมมวลสารเก่า ของวัดบางขุนพรหม ปีสองพันห้าร้อยนะครับที่มีเศษเหลือที่หักๆนะครับ เอามาตามเป็นส่วนผสมหลักนะฮะ มีพระเนื้อขาวนะครับ มองไม่เห็นละเอียด นี่เราส่องกล้องให้ดูนะครับ ยังเห็นเม็ดมวลสารเก่านะครับ ในกลุ่มก็ขายกันอยู่ สามสี่ร้อย นะครับตรงนี้นะ อันนี้ผมเอาสองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าพระยังไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่พระไม่มีหักนะครับ ตรงนี้เหมือนตอน เข้าพิมพ์แกะออกนี้ก็จะ ตรงนี้เนื้อปิ้นออกมาทางนี้หน่อยนะ สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับน่าใช้มากนะครับ สมเด็จสามชั้นนะวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะ องค์ต่อมาจะเป็นพระสมเด็จ หลังเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออ้อนะฮะ วัดม่วงนะครับสิงห์บุรีนะอันนี้นะ นี่ นี่ครับ ตรงนี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ <coughs> สมเด็จหลวงพ่ออนะวัดม่วงนะสิงห์บุรีนะ อ่าองค์ต่อมาเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ หลังหลวงพ่อเพชรนะครับนี่นะครับพ่อเพชรนะ วัดแสวงหานะครับ อ่างทองนะ นี่เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ นี่นะ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับนี่ องค์นี้เอาสองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ สมเด็จหลังลูกเหมือนนะหลวงพ่อเพชรนะฮะวัดแสวงหานะครับอ่างทองนะ องค์ต่อมานี้ <coughs> ได้มาสององค์นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับวัด วัดช้างให้นะครับ ปีหนึ่งสามนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อดินเผานะ ด้านหลังจะเป็นยันตัวหนังสือนูนนะ นี่ฮะ สร้างโดยพระใบฎีกาขาวนะครับ ซึ่งเป็นน้องชาย พระอาจารย์ทิมนะครับ นี่นะ นี่เปิดคู่เลยนะครับอันนี้เอา คู่นี้เอา สามร้อยห้าสิบนะครับ ให้ดูทีละองค์นะ สภาพสวยดีนะครับ นี่พระที่น่าใช้มากนะครับ ถอดใช้แม่พิมพ์ เหรียญรูปหล่อนะฮะเตารีดนะครับปีศูนย์ห้านะฮะ นี่ อีกองค์นะ นี่ เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อเนื้อดินเผานะฮะ เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ พระหลวงพ่อทวดนี้ก็ว่านิรันตรายนะครับ คู่นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระปิดตานะฮะ เนื้อช็อกโกแลตนะครับ อันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อบุญชูหรือ หรือหลวงพ่อชูนะครับ วัดหัวว่าวสิงห์บุรีนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสองนะเนื้อช็อกโกแลตนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ถ้าเป็นสมเด็จรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะเป็นผสมโดย ผง เท่า เท่ากระดูกผีนะครับเชิงตะกอนนะครับ เป็นพระที่โอ้โหคนที่หายากมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อช็อกโกแลตนะครับ อันนี้สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ อองค์นี้เปิดไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หลวงพ่อชูเนี่ยวัดหัวว่าวนี่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ยอมรับเลยนะครับว่าท่านเก่งนะ นี่ องค์สุดท้ายนี่จะเป็น พระสังกัจจายนะครับ นี่นะ ที่แรกเล่นเป็นของวัดปราสาทฮะเดี๋ยวนี้มีข้อมูลใหม่นะฮะ ว่าเป็นของพ่อสมจิตนะฮะ สมุทรสมุทรปราการนะฮะแต่จำไม่ผิดนะฮะ คะแนนสังกัจจายนะครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ น่าใช้มากนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ